ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ใครว่าเมืองไทยไม่น่าอยู่ มันมีคำพูดของคนต่างชาติ แทบจะทุกคนที่เข้ามาอยู่เมืองไทย และจะพูดคำนี้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดน่าอยู่มาก รักและก็ชื่นชมและก็ชื่นชอบเมืองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีนที่สมัยก่อนที่ท่านเคยได้ยินคำว่าเสื่อผืนหมอนใบและเข้ามาในเมืองไทย แล้วพูดคำว่าได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมันเป็นความคิดจริง ๆ นะท่านผู้ชม มันไม่ใช่คำสวยหรู ไม่ใช่คำหลอกลวงใด ๆ ทั้งสิ้น ผมเจอเฒ่าแก่ เจอเจ้าสัวเจอคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เจอทั้งคนธรรมดาที่เป็นคนจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย แล้วพูดคำนี้จริง ๆ แล้วรู้สึกซาบซึ้งในเมืองไทยรัก แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องทดแทนคุณให้ได้ เขารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แต่เราเวลาพูดว่าเสื่อผืนหมอนใบมาในยุคนี้ปัจจุบันนี้ท่านเข้าใจไหมล่ะ ท่านคิดว่าเราจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรเลยในชีวิตเราจะต้องทำเขาตอบผมกลับมาว่า มันเหมือนกันทุกยุคทุกสมัยอ่ะไม่ว่าจะสมัยมันจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ตาม มันจะเหมือนทุกยุคสมัยก็คือ ถ้าคุณมีความอดทนมีความพยายาม คุณทำได้ทุกอย่างในโลก และแขกรับเชิญของผมคนนี้ก็เป็นแบบนั้น เป็นคนซึ่งมาจากเมืองจีน มาโดยมาเยี่ยม ผมเรียกถูกเปล่าก็ไม่ทราบอากงอาม่าเหมือนกับมาเยี่ยม เพราะว่าเขาอยู่เมืองจีน แต่อากงอาม่าเขาอยู่เมืองไทยแล้วมาอยู่ตอนแรกก็กะอยู่ไม่นานพออยู่สักพักไปมันไปเป็นเดือนมันเป็น2 เดือนพอสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่กลับละเขาบอกไปทางเมืองจีนว่าเขาไม่กลับเขาจะอยู่เมืองไทย เมืองไทยน่ารักมาก และเขาอยู่เมืองไทยจนมาทุกวันนี้ แล้วเขาอยู่แบบเสื่อผืนหมอนใบจริงๆ แต่ปัจจุบันนี้เขามีกิจการมากมายหลายหลากเต็มไปหมดเลย ท่านลองฟังแล้วลองคิดว่าเศรษฐกิจอย่างนี้สังคมอย่างนี้เราจะสู้ชีวิตยังไง เราจะทำยังไงกับชีวิตเราได้ ลองฟังแนวคิดจากคนคนนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเจ้าของยาดมนวัตกรรมอินโน คุณธนัท อึ้งล่ำซำครับ สวัสดีครับคุณธนัท
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกครับได้ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะเชิญนั่งครับคุณธนัทเชิญนั่งครับ ผมดีใจมากที่คุณธนัทยอมมาออกรายการผม
ผมขอบคุณที่อาต๋อยให้โอกาสผมมาครับ
แล้วมาพูดคุย โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณอาต๋อยมากเลยครับผมอยากได้มารายการนี้มานานแล้วครับ <laughs> รู้ประจำครับ
ผมชอบ จริงเหรอ คุณเคยดูรายการผมด้วยเหรอ เหรอ
ครับ
แล้วคุณดูแล้วคุณรู้สึกไงกับผม
รู้สึกว่าอาเป็นคนที่ตลกนิดๆแต่ว่ามีสาระเป็นคนที่เก่งมาก
โอ้โหคุณมาพูดน่าเกลียดบ้า จริงๆเลย
<laughs> ครับ
ผมขอบคุณมากแต่ผมอยากจะเอาประวัติคุณเอาชีวิตคุณแล้วบอกคนดูให้มันเกิดประโยชน์
ครับ ครับ ได้ ขอบคุณครับ
คุณมาจากเมืองจีนอายุ 17 นั่นมาจากที่ไหนของเมืองจีน
จากสัวเถาครับ
สัวเถา
ใช่ครับ
มาเยี่ยมใคร
มาเยี่ยมปู่ย่าที่เมืองไทยครับคือเรากำลังหาชีวิตใหม่เพราะอยู่เมืองจีนก็ อายุประมาณ 17-18 กำลังจะหาว่าชีวิตเราจะไปทางไหนครับแล้วก็มาเที่ยวเมืองไทย
อืม อืม
มาเที่ยวรู้แล้วรู้สึกว่าเมืองไทยมันเป็นที่ที่อบอุ่นแล้วก็คนไทยน่ารักแล้วอยู่แล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ก็รักผมมากก็คือผมก็แค่อยากทำงานแล้วก็รู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุขแล้วรู้สึกไม่อยากกลับครับ
อ๋อ เลยบอกเมืองจีนเลยไม่กลับ
ไม่กลับครับ
อยู่เมืองไทยเลย
สู้ตายเลยอยู่นี่เลย
สู้ตายแต่คำว่าสู้ตายที่ว่านั่นไม่ได้เรียนจบอะไรมานะ
ครับ ไม่ได้เรียนจบอะไรครับ
ไม่ได้เรียนจบอะไรมาไม่ได้มีอะไรเลยแต่ความว่าสู้ตายคือ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมฟังคนเวลาที่เขาบอกว่าสู้ตายมันคืออะไรเริ่มต้นทำงานครั้งแรก
ทำงานครั้งแรกก็อยู่กับลูกพี่ลูกน้องเป็นพี่สะใภ้กับพี่ชายเขาขายของโชห่วยอยู่ที่แถวแถวคลองเตย
ครับ
แล้วก็ขายของมาสัก6 เดือนก็ พูดภาษาไทยพอได้ตอนนั้นพอได้แรกๆไม่ได้เลยไม่ได้เลยงงๆอ่ะเขาพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ
เริ่มหัดพูด
หลังจากนั้นก็ผู้ใหญ่พาไปฝึกทำทองทำทองก็คือล้างทองเขามีทำทองด้วยก็เลยไปทำทอง
เป็นลูกจ้างทำทอง
ใช่ครับ
ทำอะไรทำทองนี่ทำอะไร
ทำแหวนทำกรอบทำสร้อยทำได้ทุกอย่างภายในปีครึ่งถึง2 ปีผมตั้งเป้าหมายว่าต้องให้ได้
ต้องให้ได้
ต้องให้ได้ถ้าไม่ได้
คือหมายความต้องทำให้เก่งให้ได้
ต้องเป็นทุกอย่าง
ต้องเป็นทุกอย่าง
ใช่ถ้าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะไม่ต่อเรื่องเพราะว่าอย่างเช่นทำตัวนี้เป็นตัวนู้นไม่เป็นต้องไปจ้างเขาผมมีแค่คนเดียวผมต้องทำเป็นทุกอย่างให้ได้ภายในปีถึง2 ปีตั้งเป้าหมายชัดเจนขยันมาก ใส่ใจงานเต็มที่ครับแล้วก็ฝึกมาประมาณสัก ปีครึ่งถึง2 ปีผมเป็นทุกอย่างเลยครับ
เป็นทุกอย่างจริงๆเลย
ใช่ครับ
คือในร้านทองนี่ถ้าบอกว่าจะทำอะไรฉันทำได้
ต่อสร้อยตักไซได้หมดครับ
นี่
1 ปีครึ่ง
เพราะ ปีครึ่ง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วท่านผู้ชมถ้าอยู่อย่างนั้นก็เป็นลูกจ้างร้านทองอย่างนั้นไปตลอดชีวิตไง
ใช่ครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
คิดอะไรต่อ
คิดว่ายังไงก็ต้องมีกิจการของตัวเองเพราะว่าเราก็ต้องเริ่มจากสูงเริ่มที่หนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่สู้เราภาษาไทยเราก็ไม่ค่อยรู้อ่านก็ไม่ค่อยจะออกเราก็ต้องตั้งใจใส่ใจเอาให้เต็มที่เอาให้ถึงที่สุดก็คือ
โอ้
ก็ฝึกทำทอง6 เดือนปุ๊บผมก็มาตั้งโรงงานเล็กๆมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งกับผม2 คนแล้วก็อยู่แถวสมุทรปราการก็ทำเริ่มทำก็คือ ไม่มีงานไม่รู้จะไปหางานที่ไหนก็เข้าร้านทองเลยเข้าร้านทองปุ๊บก็หวัดดีทุกเจ้าเลยหวัดดีครับหวัดดีครับของานหน่อยครับ
ใครเขาจะให้
ไม่ให้ครับ <laughs> ก็มี
เขาจะให้ทำไม เขาก็ไม่ให้แต่มีเจ้าที่ใจบุญ
ก็เข้าไปคุย เช่าที่ใจบุญครับ
เขาให้
เขาก็ให้ชิ้นหนึ่งให้กรอบเฉยๆให้แต่โครงกรอบ
อ๋อ
คือแบบก็คือเหมือนกรอบอย่างเงี้ยแล้วคุณเอาทองไปทำแทบกับกรอบเขาแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ไปส่งเขา
กี่วันทำไปส่งเขา
2 วันครับ
2 วัน
คนอื่นทำ7-8 วันผม2 วันเสร็จครับ
2 วันเสร็จเพราะเอาไป
ทำเองเกเองชุบเองไปส่งพรุ่งนี้เลยครับ
รับวันนี้ส่งพรุ่งนี้2 วัน 2 วันรับวันนี้
ใช่ครับโอ้
เขาตกใจครับเท่าแก่ที่รับไปเฮ้ยทำไมลื้อทำเร็วเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คราวนี้ก็
เดี๋ยวโทษนะครับจะไม่เร็วได้ไงอ้วไม่มีงานเลย
ครับ
อ้วไม่มีงานเลย
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นก็อยากมีงานแล้วก็ไปหาล้างทองใหม่ ก็เอากรอบนี้ไปโชว์ ล้างทองเฮียครับผมได้มาแล้วชิ้นหนึ่งครับผมทำได้นะครับ ล้างทองก็ดูแล้วก็โอเคบางเจ้าก็บอกว่า ไม่ต้องเข้ามาคือผลักประตูไม่ให้เข้าอ่ะพูดง่ายๆก็คือก็เขามีที่ทำแล้ว
โอ้โห โอ้โอ้ เออ
แล้วก็ทองมันเป็นของแพง
เออ
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เคยอยากให้ง่ายๆหรอกเพราะว่าเขามีขาประจำของเขากลัวเปอร์เซ็นต์ไม่ดีก็เห็นใจนะไม่ใช่ว่าเราจะได้ง่ายๆ
เออ เออ ใช่ใช่
ตอนนี้ผมก็บุกเบิกมาเรื่อยๆ6 เดือนก็ โรงงานก็เริ่มฟื้นมีอยู่ประมาณ10 กว่าเจ้าได้ 7-8 ถึง
เออ
10 เจ้า
รับมาได้เป็น10 เจ้าแล้ว
ใช่ครับ 6-7 เดือนกว่าจะได้นะ
แทนที่จะดีใจว่าเฮ้ยเราดีใจเราได้ทำแล้ว
ครับ
มันไม่หยุดแค่นั้นท่านผู้ชม
ครับ
ชีวิตดูนะฮะจาก nothing เลยจากไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
คิดอะไรต่อ
ทำประมาณสัก 2-3 ปีก็มีเพื่อนชวนไปทำทุเรียนที่เมืองจีนเพราะว่าเขา คือลักษณะเขาก็คือผมอยู่เมืองไทยแล้วเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันมีทุเรียนจริงมีที่เมืองจีนเขามีตลาด ขายทุเรียนอยู่ผมก็เอาไปทำทุเรียนกับเขาสักระยะหนึ่ง
ไปส่งทุเรียน
ใช่ครับ
ดีไหม
แรกๆดี
แรกๆดี
หลังๆไม่ดี
โอ้นี่แรกๆดี
มันไม่มีประสบการณ์จริงๆแล้วดีตลอดแต่มันไม่มีประสบการณ์
นี่มันดีอย่างนี้แรกๆดีคือส่งน้อย
ครับ ใช่
ทุเรียนมันก็ไม่เน่าไม่เสีย
ใช่ครับ
พอเวลาเขาสั่งมาเยอะๆดีใจท่านผู้ชมก็สมมติเคยสั่งแค่นี้สั่งมันแค่นี้เลย
ใช่
แล้วเป็นไงอ่ะ
เจ๊งครับ
เน่าเสียเจ๊งเนี่ยท่านผู้ชมเจ๊งเนี่ยแต่เป็นคนเจ๊งที่ดีที่สุดในโลก
ครับ ครับ
เป็นคนที่เจ๊งแล้ว ไม่รู้สึก
ครับ
เสียอกเสียใจไม่เศร้า
ไม่เสียใจไม่ฮะไม่เป็นไร
บทเรียนป่ะ
ก็เป็นบทเรียนที่แพงแต่ว่าต้องรู้ว่าอะไรที่เราถนัดเราเจาะทางนั้นดีกว่า
เป็นบทเรียน ไปทางนั้นดีกว่า
ถ้าทางไหนที่ไม่ถนัดมันเนี่ยนะครับมันเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นมาทำทอง
ก็กลับมาทำทองใหม่ก็อันนั้นกิจการก็ปิดลงอย่างเงียบๆไม่บอกใคร
ปิดลงอย่างเงียบเงียบงานดีมากเลยปิดลงอย่างเงียบเงียบ
ก็ไม่กล้าบอกใครก็อายอ่ะก็เจ๊งอ่ะ
จะไปบอกอายเขาดิเจ๊งอ่ะเจ๊งอ่ะ
ถ้าดีก็คุยดิก็เจ๊งอ่ะใครจะกล้าคุยใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
ก็ปิดลงอย่างเงียบๆก็ปิดกันไปกลับมาทำทองใหม่ทำมาอีกสัก3 ปี
ครับ
รู้จักคุณวรักษ์ ว่าคุณวรักษ์ก็ผู้ใหญ่แนะนำคุณวรักษ์คือภรรยาผมเองครับ
คุณวลักษณ์นี่คือภรรยา
ใช่ครับ
และคุณวลักษณ์ที่พูดเนี่ยเรียนหนังสือที่จบจุฬานะครับ
ครับ
จบปริญญาตรีจุฬานะครับ
ใช่ครับ
และเป็นผู้หญิงนะครับน่ารักด้วยนะฮะจิตใจดีมากและตัวเองไม่จบอะไรเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าไปจีบกันได้ยังไงคุณไปจีบเขาได้ยังไง
<laughs> คือผู้ใหญ่แนะนำแล้วผู้ใหญ่ก็รู้ว่าผมเป็นคนสู้ชีวิตแล้วผมเป็นคนตั้งใจ
อ๋อเลยไปบอกเขา
ก็ เลยแนะนำให้ผมรู้จักกันคุยกันก่อนแรกๆเขาก็อาจจะไม่ชอบผมก็ได้
เออ
เห็นความขยันตั้งใจใส่ใจ
เออ เออ
แล้วก็รักผมมากครับ
อ๋อรักมากแล้วเรารักเขาไหมล่ะ
ครับรักมาก รักมากครับรักมากกว่าคำว่ารักอะครับครับ <laughs> รักมากกว่าคำว่ารักครับ
รักมาก โอ้โหผมชอบผู้ชายคนนี้จริงๆรักมากกับคำว่ารัก คือที่เขาพูดเนี่ยมันฟังแล้วมันดูดีใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ฮะมันเรื่องจริงฮะ
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์นะเขาเก็บนะฮะ
ครับ
แล้วที่ดินก็ตามทรัพย์สินอะไรก็ตามที่ซื้อที่มีชื่อเขาหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้เมียหมดเลยนะฮะ
ให้หมดเลยครับ
โอ้โห
ก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยเพราะว่ามีเมียก็คุ้มแล้วครับ
โอ้ ท่านผู้ชม
ครับ
ก็รักกันชอบกันก็อยู่ด้วยกันแต่พอเสร็จแล้วตัวเองก็ทำท้องตัวเองไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ไปบอกเมียบอกว่าเธอฉันอยากมีร้านทอง
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
เด็ดสุดๆไปยืมเขาเท่าไหร่
คือผมบอกภรรยาว่า แหม่มผมอยากเปิดร้านทองอ่ะเพราะว่าเราทำถึงจุดนี้แล้วอยากมีร้านทองแบบว่าถ้าร้านทองอ่ะโรงงานทำไปส่งให้ร้านทองอีกที
เออ เออ เออ
มันก็คือกำไร
เออ
ไม่เยอะแต่ถ้าเราทำเองแล้วขายเองดีกว่า
ใช่ ก็ดีว่ะ
สนใจมากเลยคราวนี้ภรรยา ก็รู้สึกว่าสงสารผม
เออ
เอาตังค์ที่เขามีเก็บไว้ตั้งแต่สมัยก่อนเขาอาจจะสัก5 ขวบเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆแล้วเขาทำงานอยู่ที่ศิริราช
เออ เออ
เขาก็เป็นข้าราชการที่ศิริราช
เออเออ
เก็บมาถึงตอนที่แต่งงานกับผมก็มีเงินอยู่ประมาณสักล้านกว่าบาท
เออ
เขาเอามาให้ผมหมดเลย
เออ
เขาแม้แต่บาทหนึ่งก็ให้หมดเลย
เหรอ
รู้สึกน้ำตาจะไหลผมก็บอกเขาว่า แหม่มผมขอโทษนะถ้าผม จะพยายามอายุ60แล้วผมจะคืนคุณ10 ล้านแน่นอน
เออ
ผมสัญญานะ
อืม
วันนั้นยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยแต่ก็สัญญาไว้ก่อนด้วยความสงสาร
สัญญา เออ
ก็เห็นใจที่คุณเก็บตังค์ตั้งแต่เด็กอ่ะ
เขา เออ
แล้วอยู่ๆให้ผมไปหมดเลยโอ้โหซึ้งจริงๆก็เลยสัญญา
เออ ซึ่งเอามาทำร้านทอง
ตอนนั้นไม่พอเอามาทำโรงงานขยายนิดนึง
เออ อ๋อขยายนิดนึง
ล้างทองไม่พอ
ไม่พอดิ
คราวนี้ก็ทำโรงงานขยายครึ่งนิดนึงก็
เออ
แถวบางนาก็มีร้านทองเจ้าหนึ่งเขาเขียนป้ายว่าเช่า
เออ
ถ้าร้านทองเราซื้อมาแพงแล้วก็ต้องตกแต่งอีก
อ่า อืม
หลายล้านอ่ะ
เออ
ครับเพราะต้นทุนนะ
เช่าดีกว่า
เช่าดีกว่า
เออ
ดีมากถ้าเช่าดีมาก
เออ
คราวนี้เราก็เลยเช่าเขามา
เออ
ราคา 30,000 ก็เลยไปคุยกับภรรยาใหม่
โอ้ แมม
แม่ม บอกว่าอย่าเปิดร้านทองดีไหม
เออ
ก็โชว์ทองน้อยๆก็ได้เขาบอกว่า
เออ
ถ้าอย่างนั้นต้องไปคุยกับป๋าหลู่คุณพ่อ
พ่อเขา
เขา
แมมพาไปหาป้า
ใช่ครับ
ป้าว่า
ป้าว่าลูกพ่อก็ได้แค่ค้าขายธรรมดามีตังก็คงจะมีไม่เยอะช่วยได้ก็เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าด้วยความตั้งใจของลูกเอาที่ไปเลยไปไว้ธนาคารโอ้โหน้ำตาจะไหลให้ที่เลย
โอ้โหท่านผู้ชมดูดิได้มาทำร้านทอง
ให้เลย ใช่ครับกู้มา3.5 ล้านครับ
3.5 ล้าน
ครับก็กู้มา3.5 ล้านครับ ก็เปิดร้านทองเลยครับก็ทำร้านทองคือเขาจะปิดเขาจะเปิด8
โอ้โห
โมงเปิด8 โมงนะเขาปิด6 โมงผมเปิดตั้งแต่7 โมง6 โมงครึ่งผมก็เปิดแล้ว
อ๋อ
เพราะต้องเปิดเช้าเพราะเวลามันมีค่าเช่าเขามามันไม่ใช่ง่ายๆบ้านก็กู้มานะกู้ธนาคารมา
แล้วเขาปิดกัน6 โมงแล้วไปกี่โมง
ผมปิด6 โมงครึ่งจงตำรวจไล่ครับ
เออตำรวจอะไร
ตำรวจบอกปิดแล้วปิดแล้วอย่าดึก
อ๋อเหรอเพราะตำรวจต้องเฝ้าร้านทองไงท่านผู้ชม 6 โมงอยากกลับบ้านแล้วไง
เขาไล่ ใช่ไม่ตำรวจไล่ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่แหละที่บอกตื่นก่อนนอนทีหลัง
ใช่ครับ
แบบไทยเราพูดเนี่ยตื่นก่อนนอนทีหลังไม่ว่าอะไรก็ตามเขาจะทำแบบนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ทำอย่างนี้มาได้จนปัจจุบันนะ ไล่มาเรื่อยร้านทองเขาจะไม่ได้ทิ้งนะเป็นเจ้าของยาดมปัจจุบันนี้ก็จริงแต่ว่าตอนนี้ร้านทองมีกี่ร้านที่สุด
ครับ 3 ล้านครับ
3 ร้าน
ครับ
มีที่ไหนบ้างอ่ะ
บางนาแล้วก็สุทาวีแล้วก็ตลาดเรือบิง ที่ตลาดเรือบิง
ทำร้านทองอย่างเดียวนึกว่าจบเป็นเท่าแก่ร้านทองก็จบแล้วนี่สบายแล้วไม่จบครับ
ใช่ครับ ครับ
ทำอะไรอีก
เปิดร้านอาหารครับ
ท่านผู้ชมเปิดทำไมอ่ะ
ก็ผมเป็นเพื่อนเป็นคนจีนเยอะแล้วผมก็ส่งของไปให้เมืองจีนส่งของพวกของไทยผมพยายามผลักดันสินค้าไทยไปเมืองจีนให้เยอะที่สุดเพื่อจะเอาตังค์เข้ามา
รักมากเหรอเมืองไทยเนี่ย
รักเมืองไทยรักดีครับรักมากเลยครับ
เหรอ
รักมากครับก็คือผลักดันสินค้าออกไปคือคนไหนมาผมก็ขายอย่างเช่นมีอะไรของไทยที่โอท็อปผมขายหมด
เออ
เพื่อไปขายที่เมืองจีนเพราะว่าเพื่อนที่เมืองจีนเขาก็ทำทัวร์
เนี่ย
สมัยก่อนมาบ่อยนะ
อืม
แล้วก็ผมก็เอาของไปสินค้าไปขายที่จีนเสร็จแล้วก็เอามาเยอะบ้างมันก็ขายไม่หมดผมก็เลยเปิดร้านโอท็อปอีก5สาขาครับ
ครับ อ๋อ โอ้โหคุณนี่มัน
โอท็อปก็คือของมันขายไม่หมดเอาไปสมมติว่าเขาสร้างมา10ลังผมก็สร้าง12ลังเผื่อ2ลังไว้ฉากขายเอง
เออฉลาดมาก
ก็ เลยมีอยู่อีกก็เปิดอยู่ประมาณ5สาขาโอท็อป5สาขาครับ
คือทำมันหมดอะ
ครับ
อะไรที่ทำได้ทำ
แล้วคุณจริงมาเที่ยวปุ๊บก็จะมากินบุฟเฟ่
เออ
คราวนี้เขามากินบุฟเฟ่ไทยใช่ไหมอร่อยเพราะว่ามีกุ้งมีอะไรผมก็เปิดบุฟเฟ่ไป7สาขาครับ
โอ้โห
199อยู่ที่3สาขา399เป็นทะเลสดอยู่ที่4สาขา
อ๋อ
หลังจากโควิดไปเจ๊งแบบอย่างเงียบอีก
กำลังจะถามว่าโควิดมาแล้วเป็นยังไง
3สาขาใหญ่4สาขาใหญ่เจ๊งหมด
เจ๊งหมด
สาขาเล็กยังอยู่เพราะว่า
ยังอยู่
มัน199ยังพอมีคนกินครับ
199ยังไหวอ่ะ โอ้โห
ไม่ไหวค่าเช่ามันแพงครับ
เฮ้ยคุณธนัทแล้วใจมันเป็นไงมันเจ๊งมันรู้สึกไงอ่ะ
ครับ ก็ชีวิตต้องสู้ครับ ผมอยู่ที่เมืองไทยผมรู้บุญคุณแผ่นดินไทยให้โอกาสผมมาอยู่เมืองไทย
อืม
ผมรู้บุญคุณตลอดเวลา
อืม
ผมซื้อรถช่วยเหลือสังคมนะ
เออ
มูลนิธิร่วมกตัญญู
เออ
ที่กิ่งแก้ว
เออ
มีน้องคนหนึ่งผมอยู่ร้านทองแล้วน้องคนหนึ่งบอกว่า พี่พอดีเขาอยากมีแบบรถที่เทพารักษ์
อืม
รถช่วยเหลือสังคมไม่พอผมก็เลยตอนนั้นเมื่อ10
เออเออ
กว่าปีที่เราไม่มีตังค์นะไม่ใช่ตอนนี้มายาดมคู่เข้ามาคุยนะ
เออ เออเออ
มันมีก่อนอยู่แล้ว
เออ
ผมก็เลยซื้อรถตู้ให้ครั้งหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคม
เออ โอ้ดีมาก
วันอาทิตย์ผมไปขับให้เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โหเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตท่านผู้ชมดูดิแล้วก็สู้มาตลอด
ก็ทำอย่างนี้คือก็ทำอย่างนี้มาตลอด
แล้วแหม่มเขาบ่นบ้างไหมนี่เราทำไอ้โน่นไอ้นี่ตลอด
อ๋อแหม่มก็เป็นคนน่ารักฮะคือว่าผมทำอะไรเขาก็ห้ามบ้างบอกป้าอย่าขยันเกินไปชีวิตมันมีแค่นี้เอาอะไรมากมายกับชีวิต
เออ อ๋อเหรอเหรอ
จงเมียรู้สึกว่า มันรู้สึกสงสารผมอะผมเป็นคนชอบทำงานผมบอกว่าอันนี้คือความสุขผม
อ๋อ เออ
ไม่ได้อยากจะหาตังค์อะไรมากมาย
เออ
คือมาเจอเพื่อนเจออะไรแล้วมันก็มีความสุขดีนะเพื่อนเยอะ
เออ มีลูกกี่คน
มีลูก3คนครับ
มีลูก3 คนคนโตท่านผู้ชม
ครับ
เรียนอยู่ที่
วิศวะจุฬาครับ
คนที่สองคนที่โตเป็นผู้ชายผู้หญิง
คุณโตเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเรียนวิศวะจุฬาคนที่สอง
คุณที่สอนนิเทศจุฬาครับเป็นผู้หญิงครับ
คนที่สาม
คนที่สามยังอยู่ประถมอยู่ครับ
สอนอะไรลูกเป็นหลัก
สอนลูกก็คือว่าต้องมีคุณธรรมเน้นคำว่าคุณธรรมเป็นหลักลูกอย่าไปทำอะไรที่แบบไม่สมควรคนอื่นไม่ชอบเราย่อมไม่ชอบลูก ทำอะไรก็เลยเดี๋ยวแต่อย่าไปเหยียบไว้ความทุกข์ของคนอื่นเพื่อความสุขของตัวเองไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้
อันนี้คือไม่ได้ผมสอนอย่างนี้นะ
ถ้ากินข้าวกับเพื่อนใครเลี้ยง
ผมเลี้ยงตลอดครับไม่เคยให้คนอื่นเลี้ยงเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากมายขอคำว่าเพื่อนมันดีกว่าคำว่าตัง
นี่ เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยคนโบราณเขาสอนกันอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ ครับ
ท่านเคยเห็นหรือเปล่าไม่ทราบท่านทันยุคนั้นหรือเปล่านะฮะ คนพวกผมรุ่นนี้ทันยุคที่พอกินข้าวเสร็จปั๊บทุกคนเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทุกคนแย่งกันจ่ายตังค์
ใช่ครับใช่ครับเขา
เพราะพ่อแม่สอนมาอย่างนั้น
ครับ
สอนมาให้มีน้ำใจ
ใช่ครับ
การมองโลกในแง่ดีการสู้ชีวิตการทำชีวิตแบบนี้
ครับ ครับ
มันไม่มีใครมาช่วยทำได้เลยนะคุณธนัทเราต้องทำเองนะ
ใช่ครับ
เราต้องเป็นคนอย่างนั้นเองนะ
ครับ ต้องพยายามเอาใจใส่แล้วต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน
พัดใช่
ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ตั้งใจตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วไปให้ถึงผมเชื่อว่าคุณไทยทุกคนถึงแน่นอนไม่มีหรอกไม่ถึงเพราะว่าผมตื่นตั้งแต่6 โมงนอนตั้งเกือบเที่ยงคืนอ่ะวันหนึ่งผมทำงาน15 ชั่วโมงคนหนึ่งทำ8 ชั่วโมงนอนแล้วผมยังไม่ทำแค่ครึ่งวันเองก็ต้องตั้งใจ
นี่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้48ครับ
เพิ่ง48เองท่านผู้ชม
ครับ
ตายแล้วผมสงสารแม่มากเลยเพราะบอกว่าถ้า60ฉันจะคืนเธอ10 ล้าน
<laughs>
แล้วนี่ยังไม่60เลยก็ยังไม่ได้คืนเลยยังอีกตั้ง12 ปีกว่าจะได้คืน
คืนไปเยอะแล้วนะจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือส่วนแต่ที่ดินทุกอย่างของภรรยาหมดแล้วผมไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่า
ออกคืนไป ของหมดเลย คือเขาไล่ออกจากบ้านทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเขาไม่ไล่ผมอยู่แล้วครับ
อ๋อ
<laughs> 100% ครับ
100%
ครับครับ
เขาสอนลูกชายลูกสาวเขาว่าไงรู้ไหมเป็นพี่น้องต้องรักกัน
ใช่ครับ
และรักกันคืออะไรรู้ไหมไปไหนมาไหนตั้งแต่เด็กนะต้องจูงมือกันนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมไปไหนมาไหนต้องจูงมือ
ผมกับภรรยาก็จุงมือนะ ไปไหนก็จุงมือเหมือนกันครับ
อายุป่านนี้นะแล้วเขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่านี่พูดแล้วขนลุกพี่น้องกันยังรักกันไม่เป็นและจะคิดว่าคนอื่นจะมารักเราหรือเราจะไปรักคนอื่นเป็นได้ยังไง
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหายไปแล้วนะไอ้ความรู้สึกแบบนี้เฮ้ยมายุ่งมือฉัน
ใช่ครับ
เฮ้ยมันหายจริงๆนะเขาสอนอย่างนั้นจริงเขาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ
ลูกชายไปด้วย
ครับ
แล้วบอกลูกชายว่าไงรู้ไหมนี่เราเป็นผู้ชายต้องซื้อของ ไปฝากแฟน
ใช่ครับ
เพราะเราเป็นผู้ชายมีหน้าที่อะไร
<laughs> ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
ต้องดูแล
ครับ
ท่านผู้ชม มันมองโลกแง่ดีหมดเลย
ครับ
ทำไมมาทำยาดม
อันนี้ผมก็เป็นคนชอบลมแบบมีวันหนึ่งก็ไปหาอาจารย์ที่เป็น นักวิจัยเขาเก่งมากเขาวิจัยพวกเปลือกมะนาวสกัดออกมาเป็นยาดมได้
ครับ
มันจะบรรเทาภูมิแพ้ได้แล้วก็ PM 2.5 ได้แล้วก็ป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้ยาดมตัวนี้จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ลดการอักเสบทางเดินหายใจแล้วก็ ดิฉีดวงทางจมูกได้โอ้โหสุดยอดเลยวิ่งเอาเลย
แล้วกลิ่นดีป่ะกลิ่น
กิ่งเป็นสมุนไพร
อ๋อเป็นสมุนไพร
โอ้ หอมแบบ
หอมแบบสมุนไพร
สดชื่น ใช่ครับสดชื่น
ขายดีไหม
ขายดีฮะ
เหรอ
ทำมาประมาณครึ่งปี
เหรอ
ก็ขายใน Facebook
ชื่ออะไร
ชื่อตายาดมตาอินโน ครับ
ยาดมตา
อินโน
อินโน
ครับ Facebook ก็คือถ้าเป็น Facebook ก็อินโนแบงครับ
อ๋อ
ไลน์ก็คือ F อินโนแบงครับ ครับแล้วก็
อินโนนี่ใครเป็นคนตั้งชื่อ
ภรรยาตั้งครับ <laughs> ตั้งไม่เป็นครับ
นั่นน่ะนึกแล้วนึกแล้วนึกแล้วอินโนนี่น่าจะนะน่าจะมาจาก innovation
ครับ
น่าจะมาจาก innovation นะฮะเป็นนวัตกรรมเป็นนวัตกรรม
ครับครับ ใช่ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
คุณนี่มันสุดจริงๆเลยคนดูตอนนี้ที่ดูอยู่คนไทยตอนนี้ดูอยู่แต่คุณก็คนไทยใช่ป่ะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
นี่
ผมคนไทยครับ
ภูมิใจกับผมมากเลยนะ
ครับ
มาบอกผมว่าเขาเป็นคนไทยนะ
ครับ
เขามีบัตรเป็นคนไทยแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมอยากบอกพี่น้องว่าลองฟังเขาซิว่าภาวะอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เขาจะต้องทำชีวิตยังไงคนไทยต้องทำชีวิตยังไงครับ
ก็ต้องพยายามใส่ใจงานให้เต็มที่แล้วก็ลุยให้เต็มที่แต่ละช่วงเวลามันก็ไม่มีคำว่าสมบูรณ์ทุกอย่างหรอกเจ้าชายเจ้าหญิงเขาเล่นกันเฉพาะที่ว่า เขารักกันเฉพาะเป็นเจ้าชายกับเจ้าหญิงช่วงที่รักกันแต่ช่วงที่อาจจะมีปัญหาก็มีที่เราไม่รู้สรุปแล้วก็คือทุกอย่างต้องลุยให้มันเต็มที่ทำให้มันเต็มที่ยังไงก็มีทางออกเพราะว่าเลยรวมตอนนี้ทั่วโลกมันไม่ดีไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีที่ไหนก็แย่ไปหมดเพราะมันเป็นโควิดทั่วโลกก็อยากให้ทุกคนทำชีวิตให้สมบูรณ์ชีวิตสมบูรณ์ก็คือว่า
ใช่ ใช่ใช่ เออ
ดูแลลูกดูแลพ่อแม่ไปไหนก็รักกันมีอะไรก็คุยกันอย่าใช้อารมณ์กันถ้าสมมุติเราคุยกันด้วยเหตุผลอ่ะมันไม่มีใครอยากทะเลาะกับใครหรอก ถ้าเราไม่ผิด ใครจะมาจับผิดเราได้เพราะเราไม่มีผิดให้จับคือรักกันเถอะอยู่ด้วยกัน ถ้าลำบากหน่อยก็อยู่บ้านกินอยู่ที่บ้านไม่อย่าไปคนลำบากที่ยังจะไปนี่ไปนู่นพยายามเกาะกันกินกันอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตให้มีความสุขในครอบครัว หลักๆคือต้องครอบครัวมาก่อน ครอบครัวถ้าดีนะถ้าเราเป็นผู้นำครอบครัวเราเลี้ยงลูกภรรยาดีดูแลลูกดีทุกอย่างมันก็จะดีหมด ทั่วโลกมันก็ดีหมดประเทศไทยก็จะดีหมดก็เป็นอย่างนั้นครับ
ท่านผู้ชมได้ยินคำว่าสมบูรณ์ไหม
ครับ
การใช้ชีวิตให้สมบูรณ์ของเขามีตรงไหนบ้างไหมที่พูดถึงเรื่องเงิน ไม่มีเลย คำว่าสมบูรณ์ของเขาพอเวลาที่เราเป็นคนที่มี definition หรือว่าคำอธิบายกับตัวเองหรือว่าหลักการกับตัวเองว่าคำว่าสมบูรณ์
ครับ
คือการมีสุขในครอบครัวเขาพูดเลยนะดูแลภรรยาดูแลลูกดูแลพ่อแม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มีความสุข
ใช่ครับ
นั่นคือความสมบูรณ์
ใช่ครับ
นั่นต่างหากคือความสมบูรณ์
ใช่ครับถ้าความสมบูรณ์จะมีสร้างความสุข ถ้าชีวิตมีตังเยอะแล้วสมมติว่าชีวิตมีตังเยอะแล้วถ้าครอบครัวไม่สมบูรณ์มันก็ไม่มีความสุขนะครับเงินทองมันไม่เงินทองไม่ใช่หมายความว่าไม่สำคัญแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าสำคัญที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาสมบูรณ์แบบนี้ดีกว่าสมบูรณ์แบบธนัท อึ้งล่ำซำครับ
ครับผมครับ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณธนัท อึ้งล่ำซำเจ้าของยาดมนวัตกรรมอินโด
ใช่ครับ
ที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาต๋อยครับที่ให้โอกาสครับผมได้โม่ยาดมอินโนให้อาต๋อยไว้ใช้ยาดมเป็นสมุนไพรครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณในแง่คิดขอบคุณในทุกอย่างและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมรายการผมด้วย
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคนอย่างเขางานอย่างเขาหรือความรู้สึกที่เขาทำเนี่ยและสนใจงานของเขาท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ที่ Facebook เนี่ยท่านพิมพ์คำว่า
อินโนแบงครับ
Inno Brand พิมพ์ไปถ้า
ครับ
Facebook นะฮะถ้า Facebook แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นพวกเล่นไลน์ก็
ครับ
Line แอดไปได้เลยที่ยาดม
ยาดมอินโน
นี่ได้เลยนะครับหรือถ้า
ครับ
IG ท่านก็เข้า IG เลยคือ
ยาดมดกอินโน
ยาดม .inno
ครับ
ได้หมดเลยแต่ความจริงผมก็ขึ้นมาให้ได้นะเห็นอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ลืมไปนิดนึงยาดมนี่มันหลอดเท่าไหร่
65 บาทครับ
65 บาทเท่านั้นเองและที่สำคัญไปกว่านั้นท่านผู้ชมนี่เขาพูดไม่ใช่ผมพูดท่านที่ชมรายการผมอยู่ในขณะนี้
ครับ
แล้ว add ไลน์เข้ามา
ครับ
ตอนนี้เลย300ท่านแรกครับ
ครับ
300ท่านแรกนะครับ
ครับ
รับไปเลยครับ
ฟรีครับ
ฟรีครับ
ครับ
คือท่านละหลอดนะครับไม่ใช่คนเดียวเอาไป300นะฮะเอาไปแบ่งคนอื่นครับว่าท่านละหลอดเขาให้เลย
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่ได้สดใสเพราะเรามองมันไม่สดใส
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราสู้อ่ะ
สู้ก็สดใสตลอด
โอ้ดีอ่ะ
ครับชีวิตต้องสู้ครับ ชีวิตต้องสู้เป้าหมายต้องถึงครับต้องชัดเจนครับถ้าทำแล้วครึ่งทางไม่ชัดเจนมันสู้ไม่ถึงครับต้องสู้ครับ
เนี่ย ต้องชัดเจนครับ
ครับ
ช่วยกันชัดเจนหน่อยช่วยกันสู้แบบเขาหน่อย
ครับ ครับ
แล้วผมชอบคนอย่างเขา
ขอบคุณครับ
ทำมาทุกอย่างชอบมากมากคืออะไรรู้ป่ะ ทำมาเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จหมดนะ
ครับ
เจ๊งก็มีไหมโอ้เยอะโอ้ยชอบแต่ถ้าเจ๊งเราต้องปิดกิจการแบบ
เยอะครับ <laughs> เงียบๆครับอย่าไปบอกใครครับ
เงียบๆอย่าไปบอกใครแต่ถ้าเราดีเราค่อยคุย
ค่อยคุยกันครับ
โอ้ จะได้มีความสุข
ครับ ครับ
เวลาหมดแล้วครับผมสองคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกับท่านผู้ชมใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ